สวัสดีทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นกล่องใหญ่ ๆ กันเลยนะคะ มาดูกันว่ามีของเล่นอะไรกันบ้างนะคะ นี่เจ้าหญิงปั่นจักรยานเรามาเปิดดูดิ Let's go วู้ฮู้นี่เจ้าหญิงของเรานะคะ แล้วก็มีทั้งเจ้า elephant ช้างจิ๋วด้วย โอ้ทุกคน มีเจ้า buffalo นี่มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ก็มานะคะ นี่ buffalo หลากสี เจ้าม้าลาย zebra นี่ทุกคนมาดูกันอีกดีกว่าทุกคนว่ามีเจ้าตัวอะไรกันบ้าง buffalo สีแดง ก็อดซิลล่านี่ ก็จะมีสไปเดอร์แมนครับแล้วก็ก็อดซิลล่ามี car let's go โห ของเล่นเต็มกองเยอะไปหมดเลย มีเจ้า rabbit ด้วย แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากๆด้วยนะคะทุกคน นี่โอ้มีอะไรอีกนะ เจ้าช้างแมมมอธตูดู โอ้โห โอเคทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแก๊งสัตว์ของเล่นของเรานะคะทุกคน bye bye.